ขอนำท่านมาที่ วัดโพไซบ้านสะพังตำบลลามราชอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ วันนี้ มีพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่กลม อภิลาโสนะครับ ซึ่งท่าน ได้ มรณภาพนะครับ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2567 นะครับ ซึ่งท่าน มีสิริอายุ 97 ปีนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับ บรรดาลูกศิษย์ ผู้ที่เคารพนับถือในหลวงปู่นะครับได้มีพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่ บน เมรุนกหัสดีลิงนะครับที่วัดโพไซ บ้านสะพังตำบลลามราชอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ <coughs> ซึ่งประวัติโดยย่อของหลวงปู่กลม อภิลาโสท่านเกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2471 นะครับ ท่าน ได้อุปสมบทนะครับขณะที่ท่านอายุ 23 ปีนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ลาศึกขาออกไปเพื่อประกอบสัมมาชีพตามปกติ แล้วก็เมื่อท่านอายุ 53 ปีครับได้ ตัดสินใจอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งนะครับอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2523 ฉายาท่านก็คืออภิลาโสนะครับ แล้วก็หลังจาก อุปสมบทนะครับท่านก็ได้จำ พรรษาอยู่ที่วัด โพชัย ศรีนะครับบ้านแพงสะพังหรือว่าวัดโพชัยปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ได้ เรียนรู้วิปัสสนากรรมฐานนะครับสายหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนะครับ ซึ่ง ท่านก็ไปศึกษาธรรมนะครับอยู่ที่บ้านนกเหาะอำเภอปราปากกับหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนานกว่า6 ปีนะครับ จน ออก ธุดงค์แล้วก็แสวงธรรมไป หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับสำหรับหลวงปู่กลมนี้ก็ถือว่าเป็นพระ วิปัสสนากรรมฐานนะครับสายหลวงปู่ล่าเขมปัตโตแห่ง วัดบรรพตคีรี จังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วก็ท่าน เดินทางไปกราบสักการะพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับปรากฏอยู่ที่อำเภอพุทธบาท นานนับเดือนนะครับ จนมีชาวบ้าน มา เจอแล้วก็ มีความศรัทธาในหลวงปู่นะครับแล้วก็ได้นิมนต์ท่านกลับมายังวัดโพไซในปัจจุบันนี้นะครับ หลวงปู่กลมนี้ก็เป็นพระที่ มีปฏิบัติ วัดปฏิบัติที่งดงามนะครับโดยท่านได้รับ พระราชทาน เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2535 นะครับ นี่ก็เป็น ประวัติ ของ หลวงปู่กลมอภิลาโสนะครับที่วันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงนะครับจากที่ มีพระราชทานเพลิงก็มี วัตถุมงคลของที่ระลึกนะครับที่ มอบให้ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ครับ